ฮัลโหล ตอนนี้มีคนบุกรุกเข้ามาในบ้านของฉัน และไม่ยอมออกไปช่วยไล่เขาออกไปทีเร็วๆเข้า ฉันยืนอึ้งมองหน้าลูกสะใภ้นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ยค่ะที่อยู่คือระหว่างที่ลูกสะใภ้บอกที่อยู่ฉัน ก็คิดไปว่า ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้ว เห็นทีต้องเอาให้ถึงที่สุด ผ่านไปประมาณ สิบห้า นาทีตำรวจก็มาถึงเป็นตำรวจหนุ่มสองนาย ใครเป็นคนแจ้งความครับ ฉันเองค่ะคุณแม่สามีของฉัน เองจู่ๆก็บอกว่านี่เป็นบ้านของตัวเอง แล้วก็ขู่ให้ฉันออกไป ตำรวจหันมามองฉัน จริงหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ค่ะฉันเป็นเจ้าของบ้านนี้ อะไรนะคะ เจ้าของอะไร ลองตรวจสอบโฉนดที่ดินดูสิคะ ฉันหยิบสำเนาโฉนดที่ดินที่อยู่ในลิ้นชักใต้ทีวีออกมาตำรวจตรวจสอบโฉนดที่ดินอย่างละเอียดก่อนจะหันไปหาลูกสะใภ้ บ้านหลังนี้เป็นของคุณพักจองซุนถูกต้องแล้วครับ อะไรนะคะ นั่นมันอะไรกัน ดูรอบๆนี่สิคะทั้งรูปแต่งงานและหลักฐานว่าฉันอาศัยอยู่ที่นี่จริงๆ หน้าลูกสะใภ้ซีดเผือดไม่จริงค่ะนี่มันไม่ถูกต้องคุณแม่ยกให้พวกเราแล้วนะคะ ในเอกสารระบุชัดเจนว่าคุณพักจองซุนเป็นเจ้าของคุณผู้หญิง ต้องเป็นฝ่ายออกไปครับ สวัสดีค่ะฉันชื่อพักจองซุนอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ฉันมาเล่าเรื่องราวของฉันในวันนี้เพราะอยากฟังความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันทำกับลูกๆ เมื่ออายุมากขึ้น ก็มีหลายสิ่งที่ต้องอดทนในนามของครอบครัวฉัน ก็อดทนแล้วอดทนอีกจนในที่สุด ก็ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตนี่คือเรื่องราวของฉัน ฤดูใบไม้ผลิเมื่อสามปีที่แล้ว วันที่ดอกไม้โปรยปลายวันนั้น เป็นวันแต่งงานของคยองซูลูกชายของฉันเมื่อฉันเห็นป้ายที่เขียนว่าเจ้าบ่าวอีคยองซูเจ้าสาว คิมมินจอง ตรงทางเข้างานแต่งน้ำตาก็ไหลออกมา ร้องไห้ทำไม ตอนนี้มีลูกสะใภ้แล้ว ต้องยิ้มสิเพื่อนที่อยู่ข้างๆพูดแบบนั้น ตอนนั้นเป็นน้ำตาแห่งความสุข แต่ตอนนี้ฉันคิดว่ามันอาจเป็นลางสังหรณ์ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ฉันจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงหลังแต่งงานได้อย่างชัดเจน ฉันเดินไปหามินจองลูกสะใภ้แล้วยื่นซองให้ มินจองนี่คือ คุณแม่คะค่าสินสอดคุณแม่ให้ไปแล้วนี่คะไม่ใช่นี่คือโฉนดที่ดินบ้านใหม่ของพวกเธอ มินจองเปิดซองดูแล้ว ตาโตมันเป็นนอเอกสารที่ระบุที่อยู่ของอพาร์ตเมนต์ขนาด สามสิบสอง พยองกลางกรุงโซลแน่นอนว่ามันจดทะเบียนในชื่อของฉันแต่นั่นเป็นเพียงรูปแบบเท่านั้น คุณแม่นี่มันจริงเหรอคะ ใช่ของขวัญสำหรับเริ่มต้นชีวิตใหม่ของพวกเธอ คุณแม่มินจองน้ำตาคลอและจับมือฉัน ตอนนั้นสายตาของมินจองดูจริงใจคยองซูลูกชายของฉันก็วิ่งมาหาฉัน ด้วยความตกใจ แม่นี่มันอะไรครับ เราจะทำยังไง ไม่เป็นไร แม่เก็บเงินมาทั้งชีวิต ถ้าพวกเธออยู่กันอย่างมีความสุขนั่นคือสิ่งที่แม่ดีใจที่สุดแล้ว ช่วงสองสามเดือนแรกมันเหมือนฝันลูกสะใภ้ชวนฉันไปทุกสุดสัปดาห์และทำอาหารให้ฉันอย่างพิถีพิถัน คุณแม่คะฉันทำแกงกิมจิค่ะ ฉันรู้ว่าคุณแม่ชอบ คุณแม่คะสุดสัปดาห์นี้ต้องมานะคะ ฉันมีเมนูใหม่ที่เพิ่งเรียนมาวันนั้น ฉันมีความสุขมาก ที่ได้ใช้เวลากับลูกสะใภ้ในครัวเราแบ่งปันเรื่องราวชีวิต และวางแผนอนาคตร่วมกันฉันรู้สึกเหมือนได้ลูกสาวจริงๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปบางอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป อาจจะหลังจากที่หลานคนแรกเกิด คุณแม่คะวันนี้มาหาแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ ฉันมีนัดด่วนได้สิเดี๋ยวแม่ไปจริงเหรอคะคุณแม่สุดยอดเลยฉันจะรีบไปรีบกลับนะคะตอนแรกมันเป็นแค่คำขอร้องเป็นครั้งคราว แต่คำว่าครั้งคราวก็บ่อยขึ้นเรื่อยๆและคำว่าแป๊บหนึ่ง ก็นานขึ้นเรื่อยๆคุณแม่คะวันนี้จะเลทอีกเหรอคะเด็กเริ่มร้องแล้วนะโอ้ขอโทษทีรถไฟใต้ดินมันดีเลยนิดหน่อย คุณแม่คะต้องตรงเวลานะคะเด็กเขาเซนซิทีฟมาก น้ำเสียงของมินจองเริ่มเปลี่ยนไปมันไม่ใช่คำขอร้องอีกต่อไปแต่เหมือนเป็นการเรียกร้องหน้าที่ที่ฉันต้องทำคุณแม่คะต้องทำความสะอาดให้ทั่วๆนะคะ ตรงนี้ฝุ่นเยอะมากได้จะเดี๋ยวแม่ทำให้อีกทีแล้วก็ช่วยซักผ้าด้วยนะคะอ้อแล้วตอนเย็นฉันมีนัดกับเพื่อนวันหนึ่งฉันยุ่งอยู่กับการทำความสะอาดซักผ้าและเลี้ยงหลานตั้งแต่เช้าตรู่ฉันนั่งพักหายใจที่โซฟาลูกสะใภ้ก็เข้ามา คุณแม่คะทำไมถึงนั่งพักคะยังไม่ได้ทำความสะอาดห้องน้ำเลยอ้อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณแม่ช่วยมันเป็นเรื่องธรรมดานี่คะ บ้านนี้ก็บ้านคุณแม่คำพูดนั้นแทงใจฉันใช่ บ้านนี้เป็นชื่อของฉันแต่มันเป็นของขวัญที่ฉันมอบให้เพื่อความสุขของลูกชายและภรรยา แต่มันกลับกลายเป็นห่วงที่ผมดัดคยองซูไม่รู้เรื่องนี้เลยหรืออาจจะรู้แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้ แม่ครับอยู่กับมินจองเป็นไงบ้างก็ดีมินจองชมแม่บ่อยมากเลยนะ เขาบอกว่าแม่ช่วยเขาได้เยอะเลยหรือดีจังบางครั้งฉันก็อยากจะบอกเขาว่าฉันเหนื่อยแค่ไหน ลูกสะใภ้เปลี่ยนไปมากแค่ไหนแต่ทุกครั้งที่เห็นใบหน้าที่มีความสุขของคยองซู ฉันก็พูดไม่ออกแม่ดูช่วงนี้แม่เหนื่อยๆนะครับไม่นี่แม่ไม่เป็นไร ถ้าแม่กับมินจองทะเลาะกันมันจะยุ่งนะครับแม่ช่วยเข้าใจหน่อยนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปงานก็ยิ่งมากขึ้นฉันต้องมาถึงตอนหกโมงเช้าเพื่อปลุกหลานป้อนอาหารเช้าและหลังจากที่ลูกสะใภ้ออกไปทำงานฉันก็ต้องทำความสะอาดบ้านซักผ้าและล้างจานแม้แต่ตอนที่หลานหลับกลางวันฉันก็ยังพักไม่ได้ฉัน ต้องไปซื้อของและเตรียมอาหารเย็นหัวเข่าของฉันก็เริ่มเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆและหลังของฉันก็เริ่มค่อมลงเรื่อยๆเวลานอนตอนกลางคืนร่างกายของฉันก็ปวดเมื่อยไปหมด แต่ฉันก็ไม่สามารถแสดงความรู้สึกเหล่านั้นออกมาได้คุณแม่คะตอนนี้อายุแค่เจ็ดสิบเองนะคะสมัยนี้เจ็ดสิบยังสาวอยู่เลยใครๆก็พูดกันว่าชีวิตวัยรุ่นเริ่มต้นตอนเจ็ดสิบเพื่อนๆคุณแม่ก็เลี้ยงหลานและทำงานบ้านนอกันทั้งนั้นและค่ะแต่ฉันก็มีความสุขที่มีหลานแม้ว่าฉันจะเหนื่อยแค่ไหนแต่เมื่อเห็นหน้าหลานความเหนื่อยล้าทั้งหมดก็หายไปแต่ความสุขเล็กๆน้อยๆนั้นก็ค่อยๆลดลง ความต้องการของลูกสะใภ้ก็เกินขอบเขตมากขึ้นทุกวัน คุณแม่คะสุดสัปดาห์นี้มาได้ใช่ไหมคะฉันมีนัดกับเพื่อนคุณแม่คะวันนี้อยู่ดึกหน่อยได้ไหมคะ ฉันมีงานเลี้ยงบริษัทบางครั้งฉันก็ต้องเลื่อนนัดกับเพื่อนและเลื่อนวันตรวจสุขภาพออกไปเรื่อยๆแต่ตอนนั้นฉันไม่เคยคิดเลยว่าสถานการณ์นี้จะจบลงอย่างรวดเร็วแบบนี้เมื่อฉันอดทนมาวันต่อวันฤดูกาลก็เปลี่ยนไป มันเป็นช่วงปลายฤดูร้อนวันนั้นฉันก็ไปเลี้ยงหลานตั้งแต่เช้าเหมือนปกติแต่ร่างกายของฉันรู้สึกแตกต่างจากปกติฉันมีไข้และรู้สึกไม่สบายตั้งแต่เมื่อคืนก่อนเมื่อฉันเปิดประตูมินจองก็วิ่งออกมาทั้งๆที่ยังแต่งหน้าไม่เสร็จจังหวัดคุณแม่ทำไมเพิ่งมาคะฉันโทรหาตั้งสามครั้งแล้วนะ ขอโทษทีวันนี้แม่รู้สึกไม่ค่อยคุณแม่คะฉันบอกแล้วไงว่าวันนี้ฉันมี present งานกี่ครั้งแล้วคะเนี่ย หรือว่าไม่อยากมาเลยแกล้งทำแบบนี้ฉันเงยหน้าขึ้นด้วยความตกใจกับคำพูดของลูกสะใภ้แกล้งหรือพูดบ้าอะไร ไม่ใช่คือเมื่อวานแม่มีไข้คุณแม่คะฉันบอกแล้วไงว่าวันนี้ฉันมี present งานสำคัญมากทำไมทำแบบนี้คะต้องตรงเวลาสิคะถ้าฉันไม่ได้เลื่อนตำแหน่งเพราะคุณแม่คุณแม่จะรับผิดชอบไหม ทันใดนั้นฉันก็รู้สึกหน้ามืดถ้าฉันไม่จับผนังไว้ฉันคงล้มลงไปแล้ว มินจองพอแล้วค่ะดูแลเด็กให้ดีก็พอ ฉันไปละเดี๋ยวก่อนแม่ขอคุณแม่คะแค่ตรงเวลามันยากขนาดนั้นเลยเหรอคะ จากนั้นลูกสะใภ้ก็แต่งหน้าต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเดินไปที่ประตูอ้อแล้วเย็นนี้เพื่อนฉันจะมานะคะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยวันนี้แม่ไม่สบายจริงๆคุณแม่จะเอาอีกแล้วเหรอคะทำความสะอาดแล้วก็เตรียมกิบีเอตด้วยนะคะเพื่อนฉันชอบกิบีเอตของคุณแม่ เธอพูดจบก็ปิดประตูเสียงดังแล้วออกไปฉันยืนอยู่คนเดียวตรงประตูทางเข้าสักพักฉันรู้สึกวิงเวียนและคลื่นไส้แต่ฉัน ต้องปลอบหลานที่กำลังร้องไห้ตอนนั้นคยองซูก็โทรมาแม่ครับมินจองโทรมาหาผม คยองซูวันนี้แม่แม่ ผมบอกแม่ตลอดเลยนะอย่าขออะไรมินจองมากเกินไป อะไรนะมินจองคงเครียดมากเลย แม่ป่วยแบบนี้เขาบอกว่าไม่มีสมาธิทำงานเลยวันอื่นไม่เป็นไรแต่วันนี้เขามี present งานสำคัญ ฉันลังเลอยู่นานก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องพฤติกรรมของลูกสะใภ้ความไม่สนใจของลูกชายเรื่องที่ฉันล้มลงและในที่สุดการตัดสินใจที่จะไล่ลูกชายและภรรยาออกไปนี่ลูกสะใภ้ทำแบบนั้นได้ไงมันไม่น่าเชื่อเลยนะ แต่จองซุนยองซุกพูดอย่างระมัดระวังแต่ว่ามันจะไม่เกินไปหน่อยเหรอหืมถึงยังไงเขาก็เป็นลูกนะ ลูกชายคนเดียวด้วย มิจาก็เสริมใช่ฉันก็เคยเจ็บปวดเพราะลูกสะใภ้เหมือนกัน แต่สุดท้ายฉันก็ทนลูกมีความสุขเราก็มีความสุขแต่ฉันเหนื่อยเกินไปแล้วทุกๆวันมันเหมือนตกนรกฉันเข้าใจความรู้สึกเธอนะแต่ว่าฮเยกยองจับมือฉันจองซุนเวลาผ่านไปเธออาจจะเสียใจนะ ตอนนั้นมันอาจจะสายเกินไปฉันก็ฉันก็กังวลเรื่องนั้นเหมือนกัน ตอนนี้ยังคิดใหม่อีกทีจะดีไหม ระหว่างทางกลับบ้านฉันรู้สึกว่ามันยาวนานเป็นพิเศษ คำพูดของเพื่อนๆยังคงวงเวียนอยู่ในหัวเมื่อฉันเปิดประตูโทรศัพท์ก็ดังขึ้นคยองซูโทรมาแม่ครับว่าไงแม่สบายดีไหมครับพวกเธอล่ะครับเราหาห้องเช่าได้แล้ว มันแค่ไปหน่อยแต่ก็พออยู่ได้น้ำเสียงของลูกชายดูเหนื่อยมากหลานละสบายดีไหม ครับเขาบอกว่าคิดถึงคุณย่าร้องไห้ทุกคืนก่อนนอนเลย ฉันรู้สึกใจสลายแม่ครับเราทำผิดไปมาก มินจองก็เปลี่ยนไปมากเขาดูเหมือนจะร้องไห้ทุกคืนเพราะคิดถึงแม่ให้โอกาสเราอีกครั้งได้ไหมครับฉันวางสายแล้วร้องไห้อยู่นานฉันนั่งลงบนโซฟาดูรูปตอนเด็กๆของคยองซูแล้วรู้สึกสับสนมากขึ้นวันต่อมาวิจาก็มาหาจองซุนเมื่อวานฉันมีเรื่องที่ยังพูดไม่จบเรื่องอะไรจริงๆแล้ว ฉันเข้าใจการตัดสินใจของเธอนะ จริงเหรออืมถึงจะเป็นลูก แต่เราก็ปล่อยให้เขาทำลายชีวิตเราไม่ได้ แต่ฉันก็ยังลังเลอยู่มันก็แน่นอน ความเป็นแม่มันก็แบบนี้แต่จองซุน ตอนนี้เธอต้องใช้ชีวิตของเธอเองแล้วเมื่อได้ยินคำพูดของมิฉันก็น้ำตาไหลเธอทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อลูก ตอนนี้ถึงเวลาที่เธอต้องหาความสุขของตัวเองแล้วแต่ว่าฉันจะทำเกินไปหรือเปล่า ไม่หรอก เธอแค่พยายามรักษาชีวิตของเธอเอง มันผิดตรงไหนเมื่อได้ยินลูกชายขอโทษและฟังคำพูดของเพื่อน ฉันก็สับสนมาก ถึงแม้ฉันจะเกลียดลูกสะใภ้ แต่เพื่อลูกชายแล้วฉันควรให้อภัยและให้พวกเขากลับมาอยู่บ้านนี้อีกครั้งดีไหม ช่วงนี้ฉันนอนไม่หลับเพราะกังวลเรื่องนี้ถ้าเป็นคุณคุณจะทำอย่างไรช่วยแสดงความคิดเห็นอย่างชาญฉลาดกันเยอะๆนะคะ